สวัสดีค่ะ นี่คือแบบประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเด็กและเยาวชนไทยสำหรับผู้ปกครอง ของโครงการวิจัยประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์ของเด็กและเยาวชนไทย เมื่ออ่านคำชี้แจงครบถ้วนแล้ว ให้กดตกลงค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลนักเรียนที่ประเมิน ให้ผู้ปกครองกรอกข้อมูลบุตรหลานของท่านจำนวน สี่ ข้อค่ะ ส่วนที่ สอง ข้อมูลพื้นฐานผู้ตอบและครอบครัว ให้ผู้ปกครองกรอกข้อมูลพื้นฐานครอบครัวของท่านจำนวน สิบหก ข้อค่ะ ส่วนที่ สาม พฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของบุตรหลานในความดูแลของท่าน ให้ผู้ปกครองประเมินพฤติกรรมของบุตรหลานท่านจำนวน สิบ ข้อค่ะ เมื่อผู้ปกครองได้กรอกข้อมูลและตอบแบบประเมินสำหรับผู้ปกครองครบถ้วนแล้ว ให้กดปุ่มส่งแบบสอบถาม และกดปุ่มยืนยันส่งแบบสอบถามอีกครั้ง จากนั้นข้อมูลจะปรากฏคำว่า บันทึกแล้ว เป็นการเสร็จสิ้นการทำแบบสอบถามค่ะ